สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า <coughs> โอ้ย มาฮอดก็ไอโลด กินข้าวกับน้ำพริกหนุ่ม ปูจ้อ แคบหมู ผักพริก ตามประสาเนาะ มื้อนี้กินง่ายๆ อีกเช่นเดิม ในวันที่หิมะตกขาวโพละเลยพี่น้องเอ้ย อากาศบ่โอเคเลย แต่เราก็จะกินข้าวกันก่อนนะ มาเด้อจ้า หิมะตกดี อากาศก็หนาว บ่ได้ออกไปไส บ่ได้เฮ็ดหยัง ฟังเรื่องผีนอนขดอยู่ในผ้าห่ม มื้อวานก็กิน หากบ่ได้ถ่ายคลิป คาเบิ่งอัน คาฟังเรื่องอัน ฟัง The Ghost บ่ทันได้จบ ก็เลย <laughs> ทั้งกินทั้งเบิ่ง The Ghost ทั้งอันฟัง The Ghost The Ghost เพิ่นว่า บักเขือคันเฮาผ่าไว้แล้วมันอยากดำ น้ำพริกหนุ่ม คู่พริกเขียว แบบ Telefon. Telefon.
Ja. Måste komma upp, va?
ปูจ้อ แซ่บๆ ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน ไฟในห้องน้ำมันพัง มันเป็นกระพึบกระพึบ โทรหาลูกสาว สงสัยลูกสาวโทรกลับ มันเลยเปลี่ยนบ่เป็นอันอยู่ในห้องน้ำ มันต้องถอดกระจกออกก่อน เจอเอ้ยเห็นฟ้ามื้อนี้นะ ไปอเมริกา ขึ้นเครื่องวันนี้ ไปเที่ยวอย่างเดียว แต่ไม่รู้จะอยู่นานเท่าไหร่ เพิ่นมีวีอยู่นาน พริกหนุ่มน่ะแซ่บ แต่ว่าอยากได้ความจี๊ดจ๊าดก็ได้เอาพริกเขียวมาแอมได้เดี๋ยวนี้ เมื่อวานก็กินหมดกระปุกหนึ่ง สิสั่งใหม่อีกวะ อาทิตย์นี้โรงเรียนเปิดแล้ว เด็กน้อยมาเรียนปกติแล้ว ยามไปบ่เหงา คันยามไปบ่เห็นเด็กน้อยผัดเหงาเด้อพี่น้อง บ้านแม่น้อยบ่มีอีหยังให้เบิ่งเนาะ เผลอแป๊บๆ กลางเดือนแล้ว หลังจากปีใหม่ เฮาให้ในดน เวลาสิบ่สำคัญปานใดกับคนบ่มีหนี้แต่ว่าเวลาสิสำคัญแฮงกับคนมีหนี้มีสินเนาะ กับ มีค่าใช้จ่ายรายเดือน เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวแป๊บๆมันมาอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บๆมันมาอีกแล้วเนาะ แม่น้อยเข้าใจเลยแต่ก่อนนี่แม่น้อยโอ้ย เดือนหนึ่งสองเทื่อเนาะจ่าย เดี๋ยวนี้โอเคแล้วสบาย เข้าใจคนที่แบบ มีภาระมากมายด้วยกัน ค่าบ้านแน่ ค่าน้ำแน่ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่ารายรับรายจ่ายส่วนตัว สารพัด กาแฟ แก้วหนึ่งก็เกือบ100แล้ว คันนัดเจอหมู่เจอกันสตาร์บัคเด้อว่าซั่น ต้องเงินร้อยไว้แล้ว เงินร้อยบ่พอเด้อบางเทื่อค่าขนมอีกเดียว ลดมาตรฐานก่อน <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเผ็ดแล้ว ซุมื้อเนี่ย สบายอยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด อยากซื้ออะไรให้ใครก็ซื้ออยากซื้อแจกก็ซื้อจังซี้นะ อยากซื้อทำบุญก็ซื้อ แซ่บ บ่ฮู้ว่าเจ๊เอื้องเจ๊เอื้อยไปยามเช้าหรือยามแลงลืมถามมื้อนี้ เพราะลาวขึ้นเครื่องไปแล้ว ชวนแม่น้อยอยู่ เปลี่ยนใจตามกูมาก็ได้เด้อว่าซั่น กูมีอพาร์ตเมนต์ให้พักอยู่ เห็นได้วะ บอกน้อง นำกูมาก็ได้เด้อวะ แม่น้อยบ่รู้ว่า ถ้าแม่น้อยสิไปอเมริกา มันต้องขอวีซ่าบ่ หรือว่าบ่ต้อง เพราะแม่น้อยมีพาสปอร์ตสวีเดน บ่เคยศึกษาเรื่องนี้คือกันพี่น้อง ก็ถึงก็อยากไปเลยเนาะ จักอาทิตย์เนาะ ภาษาอังกฤษบ่เก่งนี่นะ กูไปตายบนสนามบินเนี่ย เว้าภาษาอังกฤษปนภาษาสวีเดนเนาะ มันลืม คันมีหมู่เดินทางอะ ไปจะไปอยู่อเมริกาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าที่พักมีแล้ว ไปแล้วพี่น้อง แล้วก็จะใจจ้าแล้วนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า